เที่ยวนี้เป็นคำตอบของฟ้าลิขิตว่าเทพวชิรวิทย์จะจับฉลากผายน้ำสามได้หรือไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ดูว่าพี่น้องชาวเมืองปทุมฟังทางนี้ขณะนี้เหลือเทพวชิรวิทย์แต่ว่าได้เปรียบในเที่ยวนี้อยู่ในสายน้ำรองน้ำแดงพายทางตรงพายทางตรงเอาละไว้อินทรีทองปัดเป๋แล้วเมื่ออินทรีทองปัดเป๋ตั้งลำชนไม่ชนชนไม่ชนชนแล้วไว้ชนแล้วไว้ชนไม่ชนชนไม่ชนหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเทพวชิรวิทย์ไล่บิดไล่บีตีแรงจะแซงแซงได้ไม่ได้
ไม่รู้ถ้าพายสเต็ปอย่างนี้เทพพัชวิทย์ว่าต้องทำเซอร์ไพรส์แฟนๆมีเที่ยวสามแน่นอนไปวัดแล้วว่าจะขึ้นไปชิงได้หรือไม่ได้ถ้าพายอย่างนี้อินทรีทองจะทันหรือไม่ทันเมื่อเสียท้ายไปเล็กน้อยเสียท้ายไปเล็กน้อยตาหน่วยเริ่มจะคุมเกมได้จะแซงมาแล้วตาหน่วยจะแซงพ้นไม่พ้นเทพพัชวิทย์ได้ท่าได้ทีพายหนีเลยเมื่ออินทรีทองเสียท้ายเข้าทุนไปแล้วก็วับออกมาพายอย่างนี้ต้องมีเที่ยวสามแน่นอน
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับอินทรีทองไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับสีอินทรีทองเทพวชิรวิทย์ราชสีน้อยแห่งเมืองปทุมธานีเริ่มจะโชว์ออฟเริ่มจะผายไรแสงหนีมาผายไรแสงหนีมาผายแบบโดดเดียวเดียวได้สายน้ำมนต์อินทรีทองไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับอินทรีทองเทพวชิรวิทย์ก็ผายมาแบบสบายสบาย
เอาแล้วครับแม่ไม่รู้จะว่ายังไงอาจารย์รอดหรือปุณรอดเมขาหันมาหาบอกห้าสิบผ่านก็เอาจะบ้าตายงานนี้จะผ่านไปเสียดายแน่นอนว่าและเทพวิจารวิทย์คงจะมีสามเที่ยวเดี๋ยวเจอเที่ยวที่สามเที่ยวนี้เลยพากันเข้า